หลังจากที่เย็นนี้ดิฉันไปทำธุระในตัวอำเภอเมืองจังหวัดอุดรเสร็จ ก็โทรหาลูกสาวค่ะ ว่าอยากจะออกมาทานข้าวกับคุณแม่หรือเปล่า ลูกสาวก็เลยรีบตอบว่าไปค่ะ ก็เลยให้ลูกสาวเป็นคนเลือกร้านค่ะ ก็เลยเล็งพิกัดได้ที่ร้านนี้ค่ะ พอได้ที่นั่งเรียบร้อยพวกเราก็ไม่รอช้าค่ะ รีบทำการสั่งอาหารทันที เพราะว่าตอนนี้หิวทั้งแม่ทั้งลูกเลยค่ะ ของคุณแม่สั่งแล้วเรียบร้อยค่ะ ตอนนี้เหลือของลูกสาวกำลังเลือกอยู่ เมนูอาหารก็มากมายหลากหลายวาไรตี้จริงๆเลยค่ะ อย่าถามชื่อเมนูที่ดิฉันสั่งนะคะ เพราะว่าดิฉันเองก็จำไม่ได้เหมือนกันค่ะ ขนาดมาทีไรก็สั่งเมนูนี้นะคะ ก็ยังจำไม่ได้ ในระหว่างที่รอลูกสาวสั่งอาหารดิฉันก็เปิดดูเมนูอื่นๆที่ยังไม่เคยสั่งดูไปเพลินๆก่อนค่ะ
เป็นหมูผัดเอ็นหนึ่งนะคะ
อืม เอาหนึ่งเด้ ชุดเนื้อย่างซีอิ๊ว อันนี้มีข้าวให้ด้วย
ใช่ เครื่องดื่มรับเป็นอะไรดีคะ
น้ำเปล่า
รับน้ำแข็งไหมคะ
เอาวะ
ของพี่มีในเซ็ตใช่ไหมคะ
ในเซ็ตไม่มีแล้วค่ะ จะเป็นออเดอร์ก่อนบ่ายสามนะคะ
น้ำเปล่าค่ะ น้ำแก้วสองไม่เอาน้ำแข็ง พี่กบเอาเนาะ
เอาไม่เอาน้ำแข็งแก้วหนึ่ง
หลังจากสั่งเมนูอาหารเสร็จ เราสองคนก็นั่งรออยู่สักพักหนึ่งค่ะ รอไม่นานแล้วอาหารก็มาเสิร์ฟค่ะ อันนี้เป็นหน้าตาเมนูอาหารที่คุณแม่สั่งค่ะ เป็นเซตหมูผัดอะไรสักอย่างนี่แหละค่ะจำไม่ได้แล้ว ดิฉันเคยสั่งเมนูนี้ทานไปแล้วสองครั้งค่ะ ทานแล้วรู้สึกว่าอร่อยดีชอบก็เลยไม่รู้จะสั่งเมนูอะไร มาทีไรส่วนใหญ่ก็เลยจะสั่งแต่เมนูนี้มาเป็นเซตค่ะ แต่ต้องสั่งก่อนบ่ายสามโมงถึงจะได้มีเครื่องดื่มในเซตค่ะ พนักงานเขาว่าอย่างนั้น แต่ตอนนี้มันเลยเวลาแล้วก็เลยไม่ได้เครื่องดื่มในเซตค่ะ ส่วนนี้เป็นหน้าตาเมนูอาหารของพิมมาดาค่ะ น่าจะเป็นชุดสเต็กเนื้อค่ะ มาเป็นเซตเหมือนกัน หลังจากที่อาหารมาครบตามที่สั่ง เราสองคนก็รีบทานทันทีค่ะ เพราะว่าตอนนี้หิวมากแล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งต้องรีบทานค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวคุณแม่จะกลับบ้านค่ำพิมมาดาชอบทานสเต็กเนื้อกับสเต็กปลาค่ะ ส่วนใหญ่เวลาพาไปร้านไหนเขาก็จะสั่งเมนูประมาณนั้น ส่วนคุณแม่ไม่ชอบทานเนื้อแล้วก็ไม่ทานปลาค่ะ ก็เลยจะสั่งเมนูออกแนวผักหรือว่าหมูค่ะ หลังจากทานข้าวเสร็จพิมมาดาบอกว่าอยากได้หนังสือให้คุณแม่พาไปซื้อหน่อย เพราะว่าตอนนี้ใกล้จะสอบ เอ เลเวล แล้ว คุณแม่ก็เลยพาไปซื้อค่ะ ก็เลยถือว่าเป็นของขวัญวันวาเลนไทน์เลย